สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลงเชื้อเห็ดค่ะ ที่ต้นกล้ายางนานะคะ ที่ปลูกไปนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะพรวนดินนะคะ บริเวณโคนต้นค่ะ ห่างจากโคนต้นนะคะ ประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะ ดูจากทรงพุ่มนะคะ พรวนลงไปนะคะ ประมาณ 1 หน้าจอบค่ะ ต้นกล้าตระกูลยางนะคะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อเห็ดละโงกนะคะ เชื้อเห็ดเผาะ เชื้อเห็ดตะไคร้นะคะ เชื้อเห็ดป่าต่างๆค่ะ ราดเชื้อเห็ดนะคะ ให้ถูกบริเวณรากฝอยของต้นยางนาค่ะ เพราะว่าเชื้อเห็ดนะคะ จะเกาะอยู่ที่บริเวณรากฝอยค่ะ นี่คือเชื้อเห็ดนะคะ ที่เราจะนำมาผสมน้ำนะคะ อัตราส่วนนะคะ 1 ต่อ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำกันเลยค่ะ ใช้น้ำที่ไม่มีคลอรีนผสมนะคะ ตอนนี้นะคะมีอยู่ครึ่งขวดค่ะ เราจะใส่น้ำเข้าไปนะคะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ผสมน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะจะเห็นรากฝอยเล็กๆของต้นยางนาค่ะ เราจะราดเชื้อเห็ดนะคะ บริเวณนี้ค่ะ ใส่รอบๆต้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกลบดินนะคะ กลบดินนะคะ ต้นกล้านะคะที่เหมาะสมนะคะในการลงเชื้อเห็ดนะคะ ตั้งแต่นะคะอยู่ในต้นกล้าเลยค่ะ อยู่ในถุงนะคะ หรือว่าหลังปลูกนะคะ 1 ปี 2 ปี 3 ปีค่ะ ถ้าอายุต้นมากกว่านี้นะคะ อัตราการติดของเชื้อเห็ดก็จะลดน้อยลงค่ะ เป็นการทดลองปลูกเชื้อเห็ดนะคะ ในพืชตระกูลยางนาค่ะ นอกจากจะใช้นะคะน้ำหมักเชื้อเห็ดแล้วนะคะ สามารถใช้เชื้อเห็ดสดได้เลยนะคะ โดยการนำเห็ดนะคะ มากบไว้บริเวณโคนต้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกยางนานะคะ ลงเชื้อเห็ดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ